โจก็ต้องขอกล่าวสวีดัสสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมในรายการ F.Dognet GaminG ที วี กับผมนายฟุกอีกนะครับ และเกมที่ผมกำลังเล่นอยู่นั่นก็คือ Corpse Party Blood Covered นั่นเองนะครับ เป็น part ที่ ห้า แล้วนั่นเองนะครับนะ กับเซโกะที่ผูกคอตายอยู่ข้างหน้าเรานะครับ หลังจาก part ที่แล้วตัดไปแบบเงือบๆเพราะพื้นที่เต็มนะครับ ก็ อืม เงียบสักพักแล้วกัน โอ้ยกระตุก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  What the อะไรวะ แม่ เออเชอะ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  what what เออ what เมื่อกี้อะไรวะกระพริบ
なんでよ、なんでクビなんてするの。さっきまで笑ってたじゃない。一緒に生きてここを出ようって言ったじゃない。やめてよ、一人にしないでよ。返事してよ。聖子、さっきのこと謝らせてよ。信じない。私信じない。信じない。
จะ continue in chapter two โอ้มึงจะจบอยู่แล้วนี่หว่าผมมึงตัดทำหอกอะไรวะเนี่ย ฮะ ฮะ โอ้ ตัดทำไมวะเนี่ย เออ อ่ะก็จบแล้ว chapter ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ นะ เช็คดิ R N R จำได้ว่าเราได้ไป N หนึ่งแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ๋อ เออใช่ กูมาเล่นใหม่นี่ว่า นะ ก็ไอดาวที่สามเนี่ยของ End แรกของ chapter แรกนะครับ ก็เป็นไอเงาดำปริศนานั่นฆ่าเรานะครับ นะ ก็ตอนแรกผมเล่นไปแล้ว แต่แม่งเซฟหายเล่นใหม่นะครับ นะ ก็ส่วน End ที่สองนี่ไม่รู้ดิ อ่ะ เดี๋ยวมาเก็บใน part หน้าก็แล้วกันนะครับ อ่า จบเท่านี้เลยดีไหม ดู name tag ก่อนแป๊บนึง name tag ครบนะ นะ ครบนะ ส่วนไอ้ที่ยังไม่มีมันก็จะเป็นปริศนาอย่างนี้นะครับ เนี่ย นะ อ่า เอ็กต้ามีป่าว เออ ใช่ เอ็กต้า เอ็กต้ามี โอ้ นั้นเล่น เอ็กต้าต่อเลยแล้วกันนะครับ นะ
私の名前は小笠原奈々。武蔵川女子中学校のいちねん生だ。どうしてこんなことになったのだろう。放課後、演劇部のみんなと先輩たちとで残って遊んでいたら、急に目の前が真っ白になって、気がつ
เออ มันยังพูดไม่จบโอ้โหเผื่อไปกดข้ามก่อนโทษทีครับ
友達で同じクラスの山瀬千早ちゃんと違うクラスだけど
อ่า
私の幼なじみの天戸谷なりちゃん。
เพื่อนมันจิฮายะ ยามาเซะ อ่า from homeroom เป็นเพื่อนร่วมชั้นเหรอ เป็นเพื่อนร่วมห้องเหรอ homeroom home นั่นต้อง roommate ดิ เหี้ยเพื่อนร่วมห้อง อ่ะช่างแม่งเถอะนะ
目が覚めた時、二人は一緒にいたんだけれど、違うクラスの部員、霧上ひかりちゃんと、成瀬先輩と風音先輩のさんにんの姿は見えなかった。
จากโรงเรียนคิซามิเหรอ
私たちはでもなく、
ไม่รู้ดิเมื่อกี้มองผ่านๆด้วยไม่ได้อ่าน
この旧校舎を歩き回っていたのだけれど、
จิฮายะ นาริ นาริ และฉัน อ่า เหี้ยอะไรวะเนี่ย มีสามคนนะครับเมื่อกี้ในชื่ออ้าวแต่ไม่มีคนเดียววะ
トイレしたくて一人でここに入った千早ちゃんが怖い声を聞いたって飛び出してきたので、その時落としたポーチを拾いに私が代わりに入ってきてあげたのだ。
อ่า เข้ามาใหม่เนี่ย ฮะ เอ๊ะ
気味悪いから出たいけど、千早ちゃんのポーチ探さなきゃ。
ออกไม่ได้ด้วย อ๋อ ดูเหมือนว่าจีไท จิฮายะจะทำของหายนะครับ ก็เราชื่อว่านานะสินะ เอ๊ะ
っていうか、ここ男子トイレだよ。千早ちゃんたら。
ใครมาบึ้นรถหน้าบ้านวะเนี่ย นะ ก็นี่เปล่าวะของที่จิฮายะทำหาย อ่าฮะ โอ้ ได้แล้ว แล้วจิฮายะมึงอยู่ไหน เอ๊ะ นี่ห้องน้ำชายใช่ปะ กูจำมึงได้ มึงอยู่ในนี้ใช่ไหม น่ะ กูไม่สนแล้วกัน เดี๋ยวแม่งชัดกับเดอะดอกู เอ๊ะ What
ナナ。
เอ้า อ๋อ นี่ไงนาริ เออ เอ้ย อย่าทำให้ฉันกลัวสินะ
脅かさないでよ。
อ่า ไม่รู้แปลถูกเปล่า
ごめん、
เออขอโทษที
ナナが遅いから心配で。平気？う、うん、大丈夫。ありがとう。そう、私は千早見てるから、早く戻ってきて。
อืม แล้วเดี๋ยวมึงออกมาได้ไง เออนี่
人玉。
นี่มันผีเหรอ เอ๊ะ ผี ผีดิ เอ้ย เดี๋ยว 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 โอ้ หัวเรานะ ทะลุด้วย
よく見つけたな。
เชดหน้าอย่างหล่อนะครับนะ
最近は人が厠に入っているのに、平気で扉を開ける輩がいて、
โอ้กูจำเสียงมึงได้เลยเหี้ยชัดกัดชัดก้อนหน้าเดอะดอเนี่ยฮะ
いささか辟易していたんだ。怖がりの僕だけど、厠は落ち着くんでね。
不思議。どうしてだろう。幽霊なのに、この人はなんだか怖くない気がする。
เอ๊ะ แล้วยังไงอะ เอ๊ะ แค่เนี้ยเหรอ อ่ะ กูไปอะนะ อ่ะ
ナーナちゃん。
นานะ
ちはやちゃん、
จัง จิฮยะ
見つかったよ。
นี่จ้ะนะ นี่อ่ะ เอาคืนไปเลยที่หลังอย่าทำร่วงอะนะ อ่ะ ขอบคุณมากนะ
ありがとう。ちはや、あんたさ、
นี่เธอรู้ไหมอ่ะอะไรวะเนี่ย
自分が落としたものぐらい自分で取ってきなよ。
โหโดนดุ <laughs> จิฮยะโดนนาริดุนะครับ ฉัน
私。
ฉัน
ちはやちゃん、泣かないで。
อย่าร้องสิ จิฮายะพ่องอะไรมึงวะเนี่ยฮะ
怖いのいなかったよ。
นะ อ่า อย่าสนนะครับ เอ้ย ฮะ โอ้ อ่า เมื่อกี้อย่าสนนะ อ่ามันส่งอะไรมาไม่รู้อ่าไม่รู้มันเลย
代わりにね、人玉がいたの。
ส่งมาเป็นสามสี่ครั้งแล้ว
話もしちゃった。
อ่า ไอ เอส โอ้ มีคำว่า ไอ เอส ด้วย Infinite Star Toss ที่นะ อ่า มึงย่อมาจากนี้ใช่ปะ นะ เอ่อ
マジやばくない？大丈夫だよ。優しそうな人だったし。会って
อ่ะ มันยังพูดไม่จบ ตัด ตัดประโยคอีกแล้วนะ
私、会ってみたい。
อักเตมิไตคืออะไรวะ
ここに来てからもう何時間も私たち以外の人と喋ってないもの。
อืม จุดจุดจุด แล้วก็ไงอะ อ้าว มึงเข้ามาในนี้ไม่กลัวกันเลยเหรอ
本当だ。
อ่ะ
怖くない。
จะจริงด้วย ไม่น่ากลัวอย่างที่คิดเลยเนาะ นะ อ่า เขาไม่น่ากลัวเลยนะอืม
君たちにお願いがある。
มึง มึงก็หัดกลัวบ้างนะ เป็นกูกูนี่กล้า
僕の大事な寝室テントを
กล้า ก้าวขาไม่ออกแล้ว
勝手に持っていったやつがいる。ハットとメガネなんだがね。
Glass Gas เอ่อ Glass ฮะ แว่นตา อะไร หมวกกับแว่นตา ทำไมอ่ะ My hat and my glass เนี่ย ทำไม หมวกกับแว่นตามึงทำไม
もし見つけたら
มึงไม่ได้ใส่ไหมเหรอ
持ってきてくれないか。
นะ อ้าว แม่งทำหาย แล้วให้เราช่วย อ่า ชัวร์ ชัวร์ หรือว่า อ่า ช่วย ช่วยหรือไม่ช่วย อ่า ช่วยช่วยแม่งเถอะนะ ไม่มีอะไรทำด้วย นะถือว่าเป็นอีเวนต์
困っているのですね。わかりました。待っててください。
วิทยา รอพวกเราที่นี่อ่ะ เดี๋ยวเราไปหามาให้
よろしく頼む。
อ่า you are to kid นะ เอ๊ะ เดิน
よろしく頼む。
อ่า you are to kid อีก
引き受けちゃったからには頑張ろう。うん。
โอ้
まったくもう。
ฟิวชั่น สามคน ไฟเดอร์ อ่า เกต เกตแมน เหรอ การ์ด เฮ้ย อ่า ให้หาแว่นตาของไอ้ผู้ชายเมื่อกี้ครับ ให้ ให้กูไปที่ไหนอะ เออ ไปห้องน้ำใกล้ๆก่อนนะ แล้วค่อยลงชั้นล่าง นะครับ แหม มันจะได้ไม่ต้องเดินไกล อ้าว กดไม่ติด What กดไม่ติดอ่ะ ทำไม เอ๊ะ Message เหรอ อ่า Try the store to the right ด้านขวาทำไม One more ไปหนึ่งช่องเหรอ อ่า ทำไม มึงให้กูเล่นอะไรเนี่ย เอา เอา เกิน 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 แม่ แบตแม่งต่ำเตือนทีเกินเลย เริ่มใหม่ต่างหากนะครับ นะเมื่อกี้มันบอก เดินหน้าไปหนึ่งช่อง เดินหน้าไปอีกหนึ่งช่อง เดินหน้าไปอีก go to back ย้อนกลับเหรอ แล้วเมื่อกี้อะไรมันสั่นๆวะ อ้าว นี่ไง ใช่ปะ อะไรวะเนี่ย คือเหี้ยอะไรวะ แต่ไม่รู้ว่าหยิบก่อน อ้าว นี่ไงแว่นตา โอ้ ได้มาแล้ว
なんかこれ着こなすの難しそう。
นะ ง่ายกว่าที่คิดอีก ทีนี้คำหมวก นะ เดี๋ยวแว่นตาไปให้ก่อน หมวกก็น่าจะชั้นล่างมั้งนะ มา กลัวแว่นตามาให้แล้ว เอ๊ะ ทำไมอ่ะ
お気に召さないみたい。
อ้าว ไม่ใช่ของมึงเหรอ
この人のじゃないよね、やっぱり。
เอ้า ไอ้ห่าเอ้ย แล้วต้องหาใหม่ อ่า ห้องนั้นเราก็หาไปแล้วไปชั้นล่างแล้วกัน เอ๊ะ มึงเป็นใคร
探し物かい？下の階にはないと思うよ。
อ่านไม่ออกว่ะ เนอะ อ่า ข้างล่างก็มี
左にいるやつは嘘つきだよ。
โอ้ย กระตุก อ่า ทางนี้ก็มี อ๋อ เหี้ยขวางทางกูอีก
下にいるやつは嘘つきだよ。
ทางก็ขาด อ้าว โอ้ย อ่า เครื่องเริ่มร้อนแล้ว อ้าว นี่มีศพตรงนี้เหรอ แปลว่าไอ้พวกนี้มาก่อนนะดิ ศพแหลกเหลว ประตูก็ล็อก โอ้ย โดนผลัก เหี้ย
上にいる奴らは本当のことを言ってるよ。信じなく寄り道をせずに、今このまま北へ戻って上の。
นะ เฮ้ย นี่ไงของ เอาเก็บไม่ได้ เอา เอา โอ้โห เหี้ยต้องมาแถวตรงนี้ด้วยนะ อ้าว นี่แว่นตาเหี้ยเหมือนของคนแก่เลยสัตว์ นะ ไปต่อ โอ๊ย เอาไปไม่ได้ดิ ไปไม่ได้ครับ มีพลังงานบางอย่างขวางอยู่ นะ นะ เอาแว่นตาไปให้มันก่อนแล้วกัน อ่าฮะ ว่ากระตุกอะ นะ อืม เอาเฮ้ย และไอ้นี่มันใครเนี่ย
カウントダウンは始まっている。
อ่ะ ช่างมันแล้วกัน อ่า ไม่ต้องสนเมื่อกี้เสียงใครนะครับนะ อ่า นี่กูเอาแว่นมาให้มึงอันที่สองละ
ありがとう。
โอ้โหใส่แล้วเข้าเว้ยนะ
このメガネ、僕のためにこの世に存在している気がするんだよ。
แหม่ ใส่แล้วเข้าเลยครับ
とっても似合うと思います。
อ่า
あとは帽子ですね。
อืม ดูดีมากเลยนะ นะ นะ
よろしく頼む。
อ่า ต่อไปครับหมวกนะ อ้าว ตามหาหมวกแล้วครับ อ่า มันมีสองห้องที่ล็อกอะ อ้าว แล้วนี่ที่อะไรเนี่ย เอา เอา
君だけが僕のものだ。
เอ๊ะ กุญแจเหรอ โอ้ กุญแจห้องพยาบาลนี่หว่า กูขอแล้วกันนะ อ่า อ่ะ กูไปแล้ว เดี๋ยว ไว้
探し物はあったかい？
อ่า กูไปแล้วนะ อ่ากุญแจห้องพยาบาล อ่าเร่งเลยกัน เร่งครับเร่ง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  รู้เป้าหมายแล้ว โอ๊ย เอาไขไม่ได้ดิ อ๋อนี่ไงโหกูนึกว่าไขไม่ได้ แม่ อ่า ไหนว่าหมวก แถวเตียงก็ไม่มี ตู้ เอ๊ะ อะไรกระพริบกระพริบข้างล่าง เคลียร์ทาง
あ、
อ๋อนี่ไงหมวก
この。
อ๋อ เจอแล้ว มา เก็บมา เอ๊ะ เป็นไรจีฮายะ
ちはやちゃん、疲れた。やだもう。
อ๋อ อยากกลับบ้านแล้วเหรอ
おうち
อ๋อ
帰りたい。
อ้าวไม่ถามคนอื่นแล้วเนาะว่ามันอยากกลับหรือไม่ ฮะ
ちはやちゃん、
จิฮายะ มันจะโอเคมานะ
大丈夫だよ。きっと帰れるよ。
เราจะออกไปจากที่นี่กันนะ
そんなこと言って根拠も何もないじゃない。
เอ๊ะ
ちはやちゃん、
จิฮายะ
帰れなかったら
นาริไม่พูดอะไรเลยเหรอ
責任取れるの？ナーナちゃん。
อ่า
ちはや、
จิฮายะ
いい加減にしなよ。
โอ้ โดนดุเลย
もう切れた私。あんたね、今はみんなが守ってくれるいつもの日常じゃないんだよ。最悪自分の身は自分で守らなきゃいけないんだ。この状況で友達だからっていつまでも甘えてられると思わないで。
จะฮะ โอ้ย เอ้ย อย่าร้องดิ โอ้โห แหม โดนดุจนร้องเลย เฮ้ย นาริมึงขอโทษเขา
泣けばいいと。
อ่า หยุดร้องอย่างนี้นะ นะ
なりちゃん、
นาริอ่า
そんな言い方ひどすぎるよ。
ทำเกินไปเปล่า หรือเปล่าวะกูแปลผิด
みんながなりちゃんみたいに強い子じゃないんだよ。
อืม เอ้ย นาริไปไหน
じゃあもう勝手にしなよ。
อ่า ไป เอา เอา ทำไมมืด อ๋อ แม่งตัดมานี่เลย
ありがとう。大事にしていたんだ、この帽子。
โอ้ใส่แล้วเท่เว้ยนะ
田中が。
よかった。大事な思い出の品だったのですね。人だ
เอา ไอ้เหี้ยยังพูดไม่จบตัดอีก
ね。
<laughs> แหม
うん。
อ่า ทำไมนาริต้องเงียบด้วยเมื่อกี้
優しいな、君たちは。本当に、その澄んだ瞳、
เออกูไม่รู้ชื่อมึงสักที
清らかな心。
ยังไม่บอกชื่อมาวะฮะ
僕が生きていたら、全力で守ってあげたかった。大事にしてくれ。ここでは心の尊厳は簡単に崩壊する。こんな時だからこそ、自暴自棄の誘惑に負けない気持ちを、凛としっかりと愛してあげてくれ。
อ้าวไปไหน
僕は帰るべき場所に行くよ。
อย่าบอกเข้าห้องน้ำอีก
君たちもきっと帰れるよう祈っている。さらばだ。I love you!
I love you เหี้ย I love you ด้วยนะ เอาเข้าห้องน้ำดิ
まあ、
เอา
この学校からは成仏できないから、僕はここに帰るしかないんだけどね。
เฮ้ย I I love you
ああ、
เอาเอามึงอ้าด้วย
落ち着くなあ。
มึงทำอะไรอยู่เนี่ยฮะ นะ เจียยะ
なんだか楽しい人だね。
ฮาริ เอาถอนหายใจอีก เอาไปเถอะ เอา เออ ไป แม่มองหน้ากัน สบตากันได้ไหมเนาะ
私たちは少し心にしこりを残しながらも、人助けをした充実感を持ってトイレから離れ、再びあてもなく真っ暗な校舎を歩き始めた。
ความมืดคืออะไรวะ ความมืด darkness นะ
成瀬先輩、風音先輩、
นารุเซะ
ひかりちゃん、
คาซึเนะ
いなくなったさんにんの名前を呼びながら。
ฮิคาริ อ่า
けれど私たちの声は目の前の闇に染み込むように溶けて消えていく。いつしか声も枯れ果てて、体も動かなくなってしまうのだろうか。それでもさんにんで決めたんだ。私たちは歩みを進める。諦めない。とにかくあがいて叫び続ける。命ある限り。
จบยัง เยส จบแล้วครับนะ แหม เอ็กต้าจบแล้ว เอ็กต้าที่หนึ่ง นะ เฮ้ย แล้วกูจะเข้าไปเล่นใหม่ทำไมล่ะ เอา เอา มั่วหมดแล้วกู นะ ending last นะ เอ็กต้าหนึ่งจบแล้วนะครับ แน่ ต่อไปก็จะมาเก็บ อ่า ต่อไป part หน้า ผมจะมาเก็บ ending ที่หนึ่งของ chapter หนึ่งนะครับ ending ที่สองรู้แล้วอยู่นะนะ ก็เอาไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับ อ่า สำหรับวันนี้นะ สวัสดีครับ